สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 16 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูนะครับสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพระนะครับ ก็เลยเอาดอกบัวสีชมพูมาให้ชมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลยใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ เมื่อวานนี้ออก87กับ50นะเข้านะ50ไปล่างนะครับ มันเป็นเน้นบนนั่นแหละแต่ก็กันล่างไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับเราก็มาชมกันเลยนะครับ ว่าวันนี้มีเลขอะไรมาฝากบ้างนะครับ เพื่อความบันเทิงนะครับ วันที่ 16 เมษายน 2567 นะครับดาวโจนส์ VIP นะ2 3 4 นะครับ เน้นที่ 2 กับ 3 รอง 4 นะครับ ถ้า 4 มาก็ 4 6 4 7 4 8 4 9 นะครับถ้า 2 กับ 3 มาก็ชมเลยนะครับ 6 2 6 3 7 2 7 3 8 2 8 3 9 2 9 3 นะครับ ตามนี้นะครับ ตามนี้เลยครับ เด่นนะครับ เด่นมาดูกันนะครับ เด่นเด่นเด่น เด่นตัวนี้นะครับ2 3 4 นะ เน้นที่2กับ3นะครับ3ฟันที่3นะครับ ที่3นะ ตามนี้นะครับ3ส่วน4เป็นตัวรองนะ ใครชอบตัวไหนก็จัดไป สายรูดสายวิ่งนี่เน้นที่เลขคี่นะครับ3นะครับรอง2นะส่วน4ใครชอบก็จัดไปนะครับ ชุดวินนะครับ ชุดวินอยู่ตรงนี้นะ7 8 9 0 ไปวินกับ2 3 4นะครับ ประมาณนี้นะครับชุดวินนะฟันธงที่3นะครับเอา3ไปใช้นะครับ ชนชอบค่อยนำไปใช้ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ตามนี้เลยนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ครับจดเอาทุกตัวเดี๋ยวให้เวลานะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะใครถ่ายภาพหน้าจอเป็นก็แก๊กเดียวแก๊กเดียวนะครับ ประมาณนี้ใครถ่ายภาพหน้าจอไม่เป็นก็ค่อยๆจดไปนะครับ ค่อยๆจดไปนะครับตามนี้นะครับ ดูอีกรอบก็ได้สองรอบก็ได้นะครับครับตามนี้นะครับโชคดีโชคดีนะครับ สวัสดีครับ